นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมุ่งพัฒนาศักยภาพท่าอากาศยานของไทยยกระดับมาตรฐานการให้บริการและความปลอดภัยด้านการขนส่งทางอากาศตามมาตรฐานสากลเพื่อผลักดันอุตสาหกรรมการบินของไทยสู่เป้าหมายการเป็นศูนย์กลางการบิน Aviation Hub ของภูมิภาคพร้อมสั่งการกระทรวงคมนาคมจัดทำแผนการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพรองรับการเติบโตด้านคมนาคมทางอากาศเพิ่มเที่ยวบินอย่างเต็มศักยภาพตามวิสัยทัศน์นายกรัฐมนตรีโดยกระทรวงคมนาคมพร้อมเดินหน้าแผนขยายขีดความสามารถท่าอากาศยานและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยสามารถผลักดันท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้ติดหนึ่งในห้าสิบแปดสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยับขึ้น สิบ อันดับขณะที่ท่าอากาศยานดอนเมืองติดอันดับหนึ่งในสิบสนามบินโลคอสต์ที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ตั้งเป้าหมายผลักดันท่าอากาศยานของไทยติดอันดับหนึ่งในยี่สิบสนามบินของโลกสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนและเที่ยวบินประมาณหนึ่งล้านเที่ยวบินส่วนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณสองร้อยสิบล้านคนและเที่ยวบินประมาณหนึ่งล้านสองแสนล้านเที่ยวบินขณะที่สถิติตัวเลขผู้โดยสารระหว่างเดือนตุลาคมปี หกหก ถึงเดือนพฤษภาคมปี หกเจ็ด มีผู้โดยสารเดินทางเข้าออกอากาศยานของประเทศไทยรวม แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านคนฟื้นตัวร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่ เมื่อเทียบกับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง